สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมภูกับกาชาไปเรื่อยเปื่อยกับเกม เอฟ จี โอ เซิร์ฟญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาเปิดกับ Servant ในธีม summer ตัวใหม่กัน เอ่อเอลิสคิกา Space เอลิสเอ่อ เอ่อผมเปิดแค่ตั๋วทองวันนี้เปิดไม่เยอะ เก็บไว้เปิดตู้หน้า โอ้เปิดมาก็ ซี อี แล้วอ่ะ <laughs> ไปต่อครับผม อืมขอได้ไหม อืม เอริสเอริสน้องเอริส อุ้ยสามขีดเว้ย โอ้ไม่ออก โอ้ ซี อี แต่อยากได้เซอร์เวนนะ <laughs> โอเค ขาเซเบอร์ รอลุ้นลุ้งอย่างเดียวใช่ไหมเกมเนี้ย เพราะมันเป็นคลาสใหม่ซะด้วย สีใหม่ครับผม ไปกันต่อ ก็คือกระตุกให้ผมหน่อย สีทอง ยังไง ออกเลยไหม <laughs> แลนเซอร์ เอมิยะ ใช่ไหม เฮ้ยมันมืดนาน มีหน้าโหลดแต่เป็นเซเบอร์ถามจริง อุ้ยมันมืดมันมืดอีกแล้ว <laughs> โอเคมันมืดเพราะ ซี อี สามดาวนี่เอง สิบโลผ่านไปครับผม โอ้ไรเดอร์ไม่เอา อู้สามขีดอีกแล้ว ยังไง Assassin ไม่มี เข้าสู่ช่วง สิบเอ็ดโล <laughs> มาหน่อยเด้ ฉันอยากเห็นสีรุ้ง ถามจริงนี่ไม่คิดจะให้ ตัวดีๆเลยโอ้ไรเด้อ เอาจริงๆนะนานๆทีจะมีวงสีรุ้ง คือไปลุ้นการ์ดแบบการ์ด Servant ไม่ได้อะ มันน่าจะน่าน่าดู มันไม่ใช่คลาสธรรมดาซะด้วยนี่ ก็เป็นคลาสแบบ Saber Lancer อะไรพวกนี้ Saber Lancer Archer อะไรแบบนี้ มันยังพอลุ้นช็อตได้อยู่แต่อันนี้มันลุ้นช็อตไม่ได้อะ ลุ้นได้แค่วงแบบนี้ ว่าเขาจะหลุด rate มาอะไร อืม แต่เขาว่า อาร์ โอ ซี อี เพิ่ม เอ็น พี มาให้ผมก็ได้นะ ถามว่าเปิดเพชรได้ไหมเอ่อไม่ได้อวยขนาดนั้นผมไปรอตู้สองดีกว่า เอ่อค่าตู้สองแบบ เอ่อ character มันไม่ถูกใจก็อาจจะไม่เปิด เห็นเขาบอกว่าการันตีมันใช้ทั้งหมดสามร้อยสามสิบเพชรใช่ไหม ผมมีสี่ร้อย อืมก็น่าจะได้ถึงตัว แต่ไม่รู้ตรงตู้หรือเปล่า นั้นอีกประเด็นหนึ่ง โอเคครับก็เข้าสู่ช่วง ยี่สิบโล นานแบบนี้เขาจะให้อะไร โอ้ Berserker โอ้ กูเห็นที่อะไรตะกี้กูตาฝาดใช่ไหม โอ้ Lancer คูคูรินอีกแล้วนะ อ่า คืออ่ะได้แล้วมั้ง ได้สีทองมาสองตัวละ อืมเมื่อไหร่เขาจะกระตุกหน้าแบบ กระตุกตึกตึก เอ้ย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  มีกระตุก <laughs> โอเคผมคิดเอง <laughs> ถามจริง พี่ชายถามจริงเถอะ กระตุกให้ผมได้ชื่นใจแบบวงลุงอะโอเคครับผม ถามจริงจะไม่ให้กันจริงเลยเนี่ย หรือว่าผมเกิดแค่ไม่ลงทุนเยอะมากพอ ผมแค่แค่สายคอลเลกชันเอง โอ้ยคิดถูกแล้วที่ skip มันไม่ลุ้งว่ะ ถ้าลุ้งน่าจะแบบดีใจแบบ ว้าว เอ้ยเหลือสี่ใบแล้ว โอ้ใครให้ ซี อี ขอ ซี อี ห้าใบได้ไหมเอ้ยห้าดาวสิ อืม ไม่โหลดเลยฮะ โอ้ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็น Servant เลยนะ คาร์ดนี้ผมไม่เคยแบบเปิดได้ คาร์ดอาถรรพ์นะ โอ้ เอมิยะ คาร์ดอาถรรพ์สำหรับเกม เอฟ จี โอ ผมคือ เรนเซอร์ แล้วก็คาร์ดพิเศษ ใบสุดท้าย อืม เราจะเปิดสามสิบโลสามสิบเพชรดีไหม อืม สามสิบ อ่าฮะ รออะไรเราเปิดเลย <laughs> พอดีผมโลภมากนะ สคริปต์ดีกว่า ลุ้นกว่าเยอะ ห้าดาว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  โอ้ โอ้ no ไม่ ตัว ที่ <laughs> ถามจริง มีสี่ดาวตั้งเยอะตั้งแยะแต่ออกซ้ำนี่นะ <laughs> ฉันรับไม่ได้ เปิดได้อีก อ่า สามสิบ หกสิบ เปิดได้อีกครั้งเดียว แหมเศร้าใจจริงๆ ครั้งสุดท้ายครับ ลุ้นหน่อยก็แล้วกัน มันจะมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม นึกว่าไม่ ไม่เคยเปิดเลย ไม่เคยเปิด ไม่ใช่ไม่เคยเปิด ไม่เคยได้อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า อืม แรนเซอร์ อะไรเนี่ย ฉันรุ้นมากเลย ค่า ค่าได้มาก็คือกำไร มันน่าจะบอกว่า เฮ้ย มึงได้กำไรเยอะแล้ว มึงได้ Servant สี่ดาวตั้งสามตัวแล้วนะ แต่ผมอยากได้ห้าดาวอ่ะ ขอเถอะนะ <laughs> ขอมากไปเนาะ เขาเปิดเป็น เก้าร้อย อะไรประมาณนี้แหม คือแบบบาง บางคนก็แบบใบทองได้เลยใบเดียว อะไร เกม <laughs> ดวงคุณจะดวงดีไปไหน อยาก skip นะ แต่ใจมันบอกว่า เฮ้ย อย่าเพื่อน ถ้าเรา skip อะ มันจะไม่ได้ skip มันจะยาวไปดิ โอ้โห แหมไม่มีกระตุกเลยอะ ถามว่าผมเล่นเกม เอช จี โอ มันจริงจังไหม ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้จริงจังครับ ทุกวันนี้ก็แค่เข้ามา login แล้วก็ออกไป เข้ามา login login เข้ามา login login วันไหนขยันหน่อยก็ฟาร์ม ดี เอ็กซ์ พี วันไหนอยากเล่น Servant ตัวนี้ก็จะอัพตันเก้าสิบ ไวหน่อยก็อัพจอกร้อยหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นตัวอวยหน่อยก็อัพสิบ skill ตันทุกอย่าง อืม โอเค ไม่ได้อะไร ก็ เอาไว้รอชมตู้สองนะครับ ถ้าตู้สองถูกใจก็อาจจะเปิด แต่ถ้าตู้สองไม่ถูกใจก็ไม่เปิด ดองเพชรไว้รอเปิดตัว ที่อวยดีกว่า สำหรับตอนนี้ก็ขอบอกไล่เลยว่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับกาชาไปเรื่อยเปื่อย วันนี้ได้ตั๋วฟรีมาสิบใบ เราจะมาเปิด แต่เรา ไปเปิดสามสิบเพชรกันดีกว่า โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่แถวนี้ได้โปรดส่งซี Servant ห้าดาว <laughs> มาให้ผมด้วยเถอะ Servant ห้าดาวหน้าตู้นะได้โปรดส่งให้ผม <laughs> อุ้ยกระตุกเว้ย สามขีดแบบนี้ เรนเซอร์ คือมันหวังสีลุ้งอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้ หวังลุ้งแล้วก็แอนิเมชัน <laughs> คือผมก็ไปดูมาแล้วว่า cutscene มันเป็นยังไง อืม อยาก skip นะ แต่ใจมันบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่ง skip มีลุ้น บัดซบเฮ้ย ก็จิตใจมันบอกว่าอย่า skip เราต้องเชื่อในจิตใจเรา Servant ห้าดาว Servant ห้าดาวโอโยโรคเบ ไม่มี Servant class นี่เลยเอาจริงๆไม่เคยมี หลังจากผิดพลาดกับน้องมังกร <laughs> ได้โปรดเถอะ ผมอยากเห็น แอนิเมชัน โคตรตึงโอ้โอ้โอ้ดอกไม้แห่งพูด <laughs> โอ้สี อยากได้ Servant นะครับ ได้โปรด โอ้เขาจะมาให้จริงดิ ผมเสียตั้งสามสิบเพชรเลยนะ โอเคไม่ได้ครับเราไป เปิดสิบโลเล่นดีกว่า Let's go โอเค ไม่ออกไปต่อครับผม ไม่ให้ เขาไม่ให้เขาไม่ให้หนูแล้ว เฮ้ย หน้าจอดำ <laughs> เอาหมดอะทุกชนิด ทุกทฤษฎีตอนเนี้ย โอเค ไม่ให้ โหลด cutscene หน่อยไม่ได้เหรอ โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลย เฮ้ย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 มันโหลดเว้ย มันโหลดอะไร โอเค โอเค <laughs> กู คิดไปเองนะคิดไปเอง คิดไปเอง <laughs> คิดไปเองหมดแล้ว โอเค เอ้ย นี่เราเปิดมาสิบแล้วเหรอ อย่างนี้มันเหลืออีกสักสี่ใบ ถ้าเป็นของเก่า ครั้งที่แล้ว อืม โอเค จอกดำ ไม่ได้เล่นอะ <laughs> ใช้ไม่เป็น อืม สองใบสุดท้าย อืม ไม่ให้อ่าใบสุดท้ายแล้ว ขอเถอะ ขอนะ ใบสุดท้าย ไม่ลีลาไม่กระตุกอะไรเลยเหรอ <laughs> เออแต่ อยากรู้ตู้ต่อไปมันจะเป็นยังไง ก็ ไปเจอกันตู้ต่อไปดีกว่านะครับ เก็บเพชรไว้เปิดตู้ต่อไป ส่วนตอนนี้ผมขอพูดเลยว่าบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร ก็รอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และก็อย่าลืมอีกทีหนึ่งก็คือ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย